จะยกเลิกตอนนี้ 1 ยกเลิกผู้ว่าแน่นอนทางประเทศ 2 ยกเลิกนายอำเภอทั้งประเทศแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่คุณเจเด็ดหรือสวเจเด็ดเขาพูดถึงเนี่ย ปรากฏว่าจะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะสิ่งที่ผมเรียนไว้ หลักที่เขาเสนอเขาใช้ว่าเป็นการ ปฏิวัติ นะครับหรือปลดล็อกท้องถิ่น เป็นวาทกรรมที่เกิดขึ้น ซึ่งการปลดล็อกท้องถิ่นในลักษณะดังกล่าว ส่งผลทำให้ ทุกๆจังหวัด ของประเทศไทย 77 จังหวัดจะต้องมีการเลือกตั้ง นายก จังหวัดไม่ใช่นายกองค์การนะนายกจังหวัดขึ้นมา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงเป็นเรื่องของการจับโป๊ะนะครับธนาธรปิยบุตรที่ปรากฏว่า มีการเดินเกมไปเล่นเรื่องฐานพีระมิดนะเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่นก้าวไกลชงธนาธรชงปิยบุตรเข้าไปพูดกลางสภา ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันอีกรอบหนึ่งฮะและเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ประเทศไทยมี 7,255 ตำบล ลองจินตนาการตามผมดูว่าถ้าทุกตำบลมีโรงเรียนที่มีคุณภาพมีหลักสูตรที่สอดคล้องกับงานในพื้นที่แต่ในขณะเดียวกันก็สอนเรื่องทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ไปพร้อมๆกันได้มีสวนสาธารณะที่กว้างให้ประชาชนพักผ่อนหย่อนใจมีพื้นที่สีเขียวเป็นปอดให้กับชุมชนมีสนามกีฬาที่ครบครันให้คนออกกำลังกายมีสนามเด็กเล่นให้เด็กๆได้วิ่งเล่นมีศูนย์เด็กเล็กที่มีคุณภาพให้เด็กๆเติบโตได้อย่างสมวัย มีน้ำประปาที่ไม่เพียงแต่ใสสะอาดแต่มีคุณภาพถึงขั้นดื่มได้มีระบบคมนาคมสาธารณะที่ดีที่เชื่อมโยงชุมชนตลาดเมืองโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ท่องเที่ยวเข้าหากันในราคาที่เข้าถึงได้สะดวกตรงเวลามีห้องสมุดที่มีคุณภาพส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับประชาชนได้ตลอดชีวิตมีการจัดเก็บขยะที่ดีคัดแยกขยะที่ต้นทางมีบ่อขยะที่ได้มาตรฐานตามกรมอนามัยถ้าทุกตำบลมีบริการสาธารณะแบบนี้ล่ะครับนี่คือประเทศไทยที่คุณจินตนาการถึงหรือเปล่านี่คือประเทศไทยที่ผมจินตนาการถึงที่ 7,255 ตำบลมีบริการสาธารณะแบบนี้ทุกตำบล เราอยากสร้างอนาคตแบบนี้ร่วมกันไหมครับ คำถามที่สำคัญกว่านั้นคือเรากล้าฝันเรากล้าทะเยอทะยานที่จะสร้างสังคมแบบนี้ในประเทศไทยหรือไม่ผมเชื่อว่าการแบ่งสรรอำนาจให้ท้องถิ่นการจัดสรรงบประมาณให้เป็นธรรมตามร่างปลดล็อกท้องถิ่นนี้จะทำให้เราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ภายใน10 ปี 15 ปี
บุตรแสงกนกกุลในฐานะตัวแทนของผู้ชี้แจงในร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 14 การปกครองส่วนท้องถิ่น ที่พี่น้องประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งร่วมกันเข้าชื่อมากว่า 80,000 รายชื่อครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในที่ประชุมแห่งนี้อภิปรายถึงเนื้อหารายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมหมวด 14 ไปทีละประเด็นประเด็นครับ แต่ก่อนจะลงรายละเอียดอาจจะต้องเท้าความเล็กน้อยครับว่าประเทศไทยราชอาณาจักรไทยแห่งนี้เราพูดคุยกันเรื่องการกระจายอำนาจมา หลายทศวรรษแล้วมานานพอสมควรแล้ว เวลาเราพูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่ครับพวกเราไม่ใช่เป็นคนแรกๆที่เสนอเรื่องเหล่านี้แต่เรื่องการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นถูกนำมาพูดคุยกันตั้งแต่ทศวรรษที่ 30 และเกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนนั่นก็คือ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปี 40 ที่เขียนหมวด 9 การปกครองส่วนท้องถิ่นที่รับรองหลักการรับรองเนื้อหาเรื่องการกระจายอำนาจไว้ได้อย่างสมบูรณ์
จะเด็ดจับโกหกปิยบุตรกลางสภาปม ปลดล็อกท้องถิ่นชี้กำนันผู้ใหญ่บ้านโดนเต็มๆนะครับ จะเด็ดอินสว่างนะครับสมาชิก วุฒิสภาอภิปรายร่างรัฐธรรมนูญแห่ง ราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมนะครับที่ธนาธรนะฮะ พร้อมพวกนะครับล่ารายชื่อมา 76,591 คนว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะไม่ให้มีสิ่งใหม่ แต่เป็นการลอกเนื้อหาธรรมนูญทั้งนี้ในร่างแก้ไขเสนอเพิ่มเติมคือมาตรา 4 นะครับให้คณะรัฐมนตรี ทำแผนยกเลิกนะครับการบริหารส่วนภูมิภาค ซึ่งหมายถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนายอำเภอดังนั้นที่ปิยบุตรแสงกนกกุลนำเสนอระบุว่าไม่ยุ่งกับกำนันผู้ใหญ่บ้านนั้นไม่จริง แต่พูดเพื่อให้ได้รับเสียงสนับสนุนนะครับ ต่อมากำหนดทำให้ประชามติยกเลิกนะครับ ราชการส่วนภูมิภาคอย่างไรก็ดีนะครับทราบว่ามาตรา 4 ไม่ผ่านการรับฟังความคิดเห็นตามรัฐธรรมนูญมาตรา 77 นายเผด็จยังอภิปรายต่อนะครับว่าร่างรัฐธรรมนูญไม่ได้ปลดล็อกแต่ลอกมาเขียนให้สวยหรูโดยมองว่านัยยะการเสนอเพื่อโหนกระแสการเร่งหาเสียง สิ่งที่ ลอกมา6มาตรานะครับ หากขยายทำให้รัฐบาลทำเต็มที่จริงจังสามารถทำได้แต่ต้องอยู่พื้นฐานของการปฏิบัติจริงรู้กาลเทศะรู้วุฒิภาวะและสอดคล้องกับ กาลเวลา นะครับการอภิปรายตั้งข้อสังเกตได้ว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อการปกครองท้องถิ่นจะสนับสนุนคนทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่เนื่องจากเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พิธา นะฮะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าหากเป็นรัฐบาลจะยกเลิกราชการส่วนท้องถิ่นจัดตั้งนายกจังหวัดและสมาชิกพรรคก้าวไกลเสนอนำรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ มาตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญและวันนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ แปลกว่ามีการสอดคล้องกันแบบมีลับลมคมใน นะครับนอกจากนี้พิธาบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ ใช้สิทธิ์พูดพาดพิงนะครับโดยปฏิเสธข้อกล่าวหาว่าไม่จริง และยืนยันไม่มีความคิดจะยกเลิกส่วนราชการเราพูดชัดเจนมาโดยตลอดว่าเรื่องนี้ต้องมีการทำประชามติสอบถามประชาชนเสียก่อน นะครับเจเด็ดครับบอกว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้รับไม่ได้ เพราะไม่มี ลักษณะขัด กันแห่งผลประโยชน์นะครับและทำผิดรัฐธรรมนูญอย่างน้อย5มาตราคือมาตรา1ว่าด้วยการ แบ่งแยกราชอาณาจักรหาก ให้ท้องถิ่นมีอิสระในรูปแบบรวมถึง มาตรา2ว่าด้วยการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข มาตรา5รองให้ รัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุดบทบัญญัติหรือการกระทำใดที่ขัดและแย้ง เป็นอันใช้ไม่ได้ มาตรา 77 คือการรับฟังความเห็นของประชาชน ผม บอกว่าประเด็นยกเลิกราชการส่วนภูมิภาค ไม่ได้รับฟังความเห็น และมาตรา 255 ว่าด้วย ข้อห้ามรัฐธรรมนูญที่เปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐดังนั้น สิ่งที่ทำนี้คือการสนับสนุนคนทำผิดรัฐธรรมนูญหรือไม่นายเจเด็ดก็กล่าวแบบนั้น ในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับ สิ่งที่เขาจะยกเลิกตอนนี้ 1 ยกเลิกผู้ว่าแน่นอนทางประเทศ 2 ยกเลิกนายอำเภอทั้งประเทศแน่นอน ตอนนี้สิ่งที่คุณเจเด็ดสวเจเด็ดเขาพูดถึงเนี่ย ปรากฏว่าจะยกเลิกกำนันผู้ใหญ่บ้านด้วย หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะสิ่งที่ผมเรียนไว้ หลักที่เขาเสนอเขาใช้ว่าเป็นการ ปฏิวัติ นะครับหรือปลดล็อกท้องถิ่น เป็นวาทกรรมที่เกิดขึ้น ซึ่งการปลดล็อกท้องถิ่นในลักษณะดังกล่าว ส่งผลทำให้ ทุกๆจังหวัด ของประเทศไทย77จังหวัดจะต้องมีการเลือกตั้ง นายก จังหวัดไม่ใช่นายกองค์การนะนายกจังหวัดขึ้นมา นั่นหมายความว่าผู้ว่านายอำเภอปลัดอำเภอข้าราชการท้องถิ่นนะฮะต้องถูกยกเลิกทั้งหมดเลยนะฮะ กำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้ช่วยกำนัน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านยกเลิกหมด นะครับ นายอำเภอปลัดอำเภอเจ้าที่อำเภอยกเลิกหมด จังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดรองผู้ว่าราชการจังหวัดปลัดจังหวัดคณะทำงานทั้งหมดยกเลิกหมด และก็มี คณะบริหารใหม่ขึ้นมา หลักการปกครองนี้ที่เขานำเสนอเป็นหลักการปกครองในรูปแบบของมลรัฐ มี ผู้ว่าการรัฐเหมือนกับสหรัฐอเมริกา นะครับ นั่นหมายความว่ามันจะลาม ไปถึงที่ไหนทราบไหมฮะมันจะลามในระดับต่อไปคือยกเลิกเทศบาล นะครับยกเลิกองค์การบริหารส่วนจังหวัด นะครับทั้งหมด นั่นหมายความว่าเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นทั้งหมดยกเลิกหมด ที่ขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทยยกเลิกหมดไม่ต้องขึ้นตรงกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยไม่ต้องรับผิดชอบองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นอีกต่อไป เป็น ขั้นตอน และกระบวนการบันไดสู่การเปลี่ยนแปลงการปกครองซึ่งเขาบอกว่าจะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญในภายหลัง สิ่งเหล่านี้ เป็นคำตอบ อย่างหนึ่ง นะครับ ซึ่งการเดินกลยุทธ์ของเขาเนี่ยเป้าหมายเพื่อที่จะใช้ในการเลือกตั้ง ใช้วาทกรรมปลดล็อก ท้องถิ่น นะครับโดยธนาธรเป็นคนคิด นะครับพิธา เป็นคนเอามาเคลื่อนไหวหลังจากที่ พรรคของธนาธรโดนยุบนะ แล้วก็พิธารอดไม่ได้เป็นกรรมการบริหารก็ตั้งให้พิธาเป็นหัวหน้าพรรค ก็มาจากพรรคของอนาคตใหม่เดิม หลักคิดนี้ กำลังเข้าสู่สภาและเป็นการเดินเกมเพื่อที่จะ เข้าสู่การหาเสียงเลือกตั้งในครั้งหน้า ปัญหา นะครับผมเรียนให้หุ้นส่วนทราบในการรัฐประหารปี 2549 บทเรียนที่สำคัญของคณะรัฐประหารคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น 7,000 กว่าแห่ง ปรากฏว่า คณะรัฐประหารของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน ต่อมามีนะครับพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีไม่สามารถควบคุมกำกับดูแลได้ ท้องถิ่นดูไม่ได้ ถึงแม้ว่าจะมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็กำกับดูแลไม่ได้ จึงเป็นที่มาของพรรคการเมืองนะพรรคมาตุภูมิ ของพลเอกสนธิบุญยรัตกลินแพ้เลือกตั้ง แต่ ช่วงการรัฐประหารปี 2557 พรรคการเมือง นะต่างๆตอนนั้น คณะรัฐประหาร นะพอมีการเลือกตั้งในปี 62 คณะ รัฐประหารเนี่ย ไม่ให้ มีการเลือกตั้งท้องถิ่น ทำให้องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่กล้าเคลื่อนไหวที่ไหนเคลื่อนไหวก็สั่งปลดออกสั่งไล่ออก นะครับ ทำให้สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ย สิ่งที่ตามมาก็ทำให้ พลเอกประยุทธ์ชนะการเลือกตั้งมาแบบเหนือการคาดหมายนะครับ <coughs> นายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่มีใครกล้าดิ้น เพราะกลัวจะเสียตำแหน่ง คราวนี้ ฝ่ายเสื้อส้มฝ่ายเสื้อแดงเดินกลยุทธ์ทางการเมืองดันเรื่องขององค์การบริหารส่วนท้องถิ่น นี่คงเป็นบทเรียนสำคัญเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นจุดแข็งและจุดอ่อนที่เขากำลังเดินอยู่เพราะในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันเปรียบเหมือนฐานพีระมิดท้องถิ่นมันเปรียบเหมือนฐานพีระมิด 7,000 กว่าแห่ง นะครับซึ่งจนถึงขณะนี้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ยังไม่สามารถที่จะควบคุมได้ถึงแม้ว่า จะมีพลเอกอนุพงศ์ซึ่งเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ช่วงรัฐประหารยาวจนกระทั่ง มาเข้าสู่การเลือกตั้งก็ตาม นะครับเกมตอนนี้ต้องจับตามองฮะ ว่ารัฐบาลจะแก้ไขปัญหาท้องถิ่นอย่างไร ทั้งที่มีอำนาจเต็มมือถ้าตอนนี้ให้มีการยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้ง แล้วยังเคลียร์องค์การบริหารส่วนท้องถิ่นไม่จบ ยืนยันฟันธงรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จะไม่ได้กลับมาอีกเลยชนะศึกแล้วจะแพ้สงครามแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างใน พระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป